วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เดียว
จ้า ผู้ใดน้อจ้า
เออ ฟังต่อตอนแล้ว
อันใดก็ค่ะ
ฟังเลขต่อแล้วสนอก
จากจากเซียนใดน้อจ้า
ทางต่อ ดงบังแล้วครับ
โอ้ เซียนดงบังเอง <laughs> น้องเบลนายเห็นโทรมา น้องเบลโทรกลับทั้งสองเทื่อบ่รับสาย
บ่ได้ยิน บ่ได้อยู่เลยครับ
<laughs>
เห็นอยู่ เห็น เอ๊ะ ก็เลยสงสัยเนาะ เอ้า เบอร์ผู้ใดเนาะ บ่เคยเห็นเบอร์นี้จักเทื่อเนาะ
ใส่หลายเบอร์จ้า โทรมาตั้งแต่มื้อแรก น้องเบลก็โทรกลับไป เอ้า ก็บ่รับ บัดโทรที่สองมา น้องเบลโทรกลับก็บ่รับ น้องเบลนึกว่า
บ่ได้อยู่เตี้ย
<laughs> เซียนดงบังว่าเบอร์แปลกบ่รับติ เลยคิดว่าแบบนี้
เออ เบอร์แปลกแล้ว ผมเลย เอ้า ตรงนี้ก็สงสัยเด้น่ะ
<laughs>
เออ เห็นขึ้นนะ เอ๊ะ เปิดลงมาแล้วอะ
เวลาบ่ตรงกัน ยามเซียนโทรมาเบลติดสาย บัดนี้ก็พอวางสายเพิ่น เบลก็ต่อหาทันทีเลยจ้า
ครับ
จากเซียนดงบังนะคะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาเป็นจั่งใดน้อจ้า
โอ้ย ก็ซื้อแต่เก็บตีนล่ะเนาะ มันก็ออก 75 เนาะ
อันเซียนให้ตัวใดเนี่ยก็จ้า สถิติเบิ่งบ่ทัน พอดีว่าเซียนโทรมาเบลก็รับสายเลย
มันก็มี 47 แล้วสุกอนนั่นน่ะก็ 27 กับ 69 สุกอนนั่นน่ะ
คือให้เลขติด 7 มา แต่ว่าบ่มี 75 แม่นบ่จ้า
ครับ บ่มี 75 ครับ
เสียดายเนาะ
แล้ว เลขสามตัวมัน 2237 แล้ว เลขสามตัว
เดี๋ยวกำลังหาอัน ใบไอ้ อ๋อ นี่เด้ ให้ 27 ให้ 47
ครับ
เลขติดบนล่าง มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 เข้า 7 เนาะ กับวิ่ง 7
ครับ
จ้า
ครับ
อ้าว ถือว่าตามต่อได้เนาะค่ะ
ครับ
งวดก่อนน่ะเข้าบนล่าง งวดนี้เข้าเลขวิ่ง
ครับ
จ้า เอาใหม่ เอาใหม่จ้า
ครับ
พร้อมแล้วค่ะ ของเซียนดงบังนะคะ
เลขติดบนล่างเด้อ
เลขติดบนล่าง
มี 4
4
มี 6
6
7
7
8
8
จับคู่เด้อ
จับคู่บนล่างบ่ค่ะ
ครับ ครับ จับคู่บนล่าง
จ้า
แยกอยู่
อ๋อ
แยกให้อยู่เด้อ
เอาแยก แยกจ้า บน
ครับ ครับ บนนี่ 47
47
41
41
27
27
61
61
81
81
58
58
ติดแยกออกกัน ซุ้ม 61 กับ 81 กับ 58 ได้เป็นเลขล่างเด้อ
อ๋อ จั่งซั้นก็แยกเลย บน เอาแยกเอาใหม่จ้ะ บนมีไหนก็งง
บนมี 47
บนมี 47
41
41
27
27
ครับ
ล่าง
ล่างนี่มี 61
61
81
81
58
58
ครับ
โอเค แยก
ล่าง ครับ
แสดงว่าบนมีสามหาง ล่างก็มีสามหางเนาะจ้า
ครับ
บาดนี้เลขวิ่งมีบ่ค่ะ วิ่งนี่ มีแต่ให้
วิ่งติดมา ก็นี่ละ วิ่งอะ เอาวิ่ง 4 นี่ละ
วิ่งบน 4
4 กับ 7 นี่ละ
วิ่งบน 4 กับ 7
ครับ
วิ่งล่าง
อันวิ่งล่างครับ นี่ละ 8 ติ 8 กับ 1 เอา
วิ่งล่าง 8 กับ 1 นะคะ
ครับ เลขสามตัวเด้อ
สามตัว
ครับ 747
747
247
247
227
227
ครับ
บาดนี้เด่นให้แน่ค่ะ บาดนี้
ก็ตอนนี้หนังปล่อยแล้วครับ สามหางเนาะ
อ๋อ
ปล่อยเลย
ให้
ครับ
คะแนนส่ำกันแม่นบ่จ้า
ครับ
แล้วเลขวิ่ง เลขวิ่งนี่ก็บ่เด่นให้บ่จ้า มีสองตัว
ครับ มัน โอ้ย เด่นไปก็คือเก่าน่ะน้องเดียว มันมีเข้าอีก เข้าไปโลด เออ เอาแต่เลขสามตัวติดบนติดล่างก็พอแล้ว เพิ่นเรียกเอาโลด
ก็คือบ่มีตัวเน้นให้เด้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีอย่างละสามหางหนึ่งก็มักทุกตัว คะแนนส่ำกัน เลือกบ่ได้ถูกคือกันว่าสิให้ตัวใดเด่นสุดเนาะจ้า
ครับ ย่านมันเป็น 57 ย่านเป็น 58 นะ แบบนอก 41 กับ 1 41 กับ 21 นะ เลข 58 ก็ได้เนี่ย เลขล่างก็เส้นเนี่ยก็ได้
จ้า
มันแยกว่าแค่ขึ้นที่เป็น 81 ก็แค่มันที่เป็น 61 เลขล่างก็ได้ เออ มันเอายากๆ นั่นเลขบนมันคือกันเนาะ มันที่เห็น 41 หรือ 47 กับ 27 เนาะ มันขึ้นข้อกันนะ
เลือกบ่ถูก เลือกบ่ถูก เลือกบ่ถูกสรุป
ครับ อันนี้ผมที่ขอปล่อยเลขดับได้บ่น่ะ น้องโย
เอ้า มีเลขดับนำบ่จ้า เอาก็ได้จ้า
มีอยู่ เออ มีอยู่ เลขดับบนนะ
ดับบน
ครับ ดับ 9 บน ดับหลักหน่วยหลักสิบเด้อ
อ๋อ ดับ 10 หน่วยบน
ครับ
หลักร้อยมาได้เนาะ
ครับ หลักร้อยไปได้
จ้า
อันนี้เห็นสถิติมันเดินดีเขาค่อยว่ากันนะ มัน 28 ว่ามันบ่เคยหลุดไง ค่อยว่ากันนะ สถิติมันนะ ลองดูกันนะ สิปล่อยเบิ่งก่อนนะ
หมายถึงว่าเลขดับนี่ ดับบนนี่ 28 งวดยังไม่พลาดแม่นบ่ค่ะ
ครับ ยังบ่พลาดกันนะ นี่งวดที่ 29 เนี่ย
งวดก่อนได้ดับตัวใดจ้าบน
งวดก่อนนั้นดับ 5 มันลงล่าง
<coughs> แล้ว
ก่อนก็ดับ 7 ก่อนก็ได้
แล้วไอ้ดับล่างมีบ่จ้า หรือว่าคำนวณเฉพาะดับบน
บ่ ดับล่างลองหลายเทื่อแล้ว ลองคำนวณหลายเทื่อ ดับบ่ได้ ดับบ่อยู่
อ๋อ เอาบ่อยู่
ดับบ่อยู่ ดับล่าง เอาบ่อยู่ เอาแต่บนได้ คำนวณหลายเทื่อแล้ว เลขล่างมันดับบ่อยู่จักเทื่อ
<laughs>
ดับก็บ่เกินสองเทื่อ เทื่อที่สามเข้าซ้ำเลยอะ เอาบ่ได้
บ่ชัวร์เนาะ แต่ว่าบนนี่ ครับ 28 งวดยังบ่พลาดเด้อค่ะคุณผู้ชม
ครับ
แต่ว่าย้ำนะคะ ย้ำว่าเฉพาะบนนะคะ ไม่เกี่ยวกับล่างนะ ครับ ล่างมาได้เด้อค่ะ เก้า ถ้าจะมีก็มีได้
แต่ว่าบน หลักหน่วยหลักสิบบน
บนก็มาได้เหมือนกัน แต่ว่ามาหลักร้อยนะคะ หลักสิบหลักหน่วยไม่มานะคะ ต้องเข้าใจเด้อค่ะ บางทีคุณผู้ชมมาเอาไหนบอกว่า 9 ดับบน 9 มาหลักร้อย มาได้จ้า
ครับ ได้ร้อย ดับแค่หลักหน่วยหลักสิบ
จ้า
ครับ
เอา ท้ายคลิปแล้วค่ะ ให้เซียนดงบังฝากถึงเอฟซีที่เพิ่นกำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ
เอฟซีเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ เลขอายุมันสิคล้ายๆ วิ่งสี่นี่ละเลขอะ เบิ่งเอา ดับก็ดับเอา มันขาดแล้ว เพราะว่ารับประกันได้แล้ว เลขดับนั่นน่ะ
ค่ะ
ขอให้เอฟซีทุกคนพิจารณาอย่างนั้นเด้อ แนวทางเด้อ ครับ
เล่นอย่างมีสติจะได้มีสตางค์เนาะ
ครับ
ให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อค่ะ คือจั่งเซียนดงบังเพิ่นว่านั่นล่ะ มันก็เป็นเพียงแนวทาง มันก็มีเข้ามีหลุดอยู่แล้ว เด็กหวยคำนวณเนาะค่ะเนาะ
เลขดับมันก็เดินดีนะเนาะ เดินดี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 แล้วมันโดนดี เกิดมันพลาดไปนี่ก็จำเป็นเนาะ
แม่นจ้ะ มัน 28 งวดแล้ว มันจะหลุดงวดใดก็บ่รู้คือกันบาดนี้
บ่ฮู้คือกันแล้ว มันปีกว่าแล้วเนาะ ลองคำนวณย้อนหลังดูปีกว่าแล้วเว้ย มาสิลงหลายเทื่อแล้ว ก็แล้วยันไปคิดหลายเทื่ออยู่คือกัน เอ๊ะ ลงบ่เนาะ คือก็เลยขอลงเบิ่งซะดอก
เลขดับนี่ก็ต้องคิดให้ถี่ถ้วนคือกัน คันจะลงนี่ ครับ มันก็เป็นการเสียโอกาสเนาะ เสียโอกาส
ย้านเขาว่าให้นะ จ้ะ เห็นบ่ล่ะ
แม่น
ย้านเอฟซีว่านะ โอ้ มันเกินนี่เนาะ มันลองพิจารณาหลายเทื่อแล้ว ก็เลยตอนนี้ลงเบิ่งกันนะ มันผ่านสามสี่งวดมันน่ะ
แม่นค่ะ บางคนมันก็ว่าอย่าเอามาเถาะเลขดับนะ เพราะว่ามันเสียโอกาส บางที
มันเสียโอกาสแล้ว
บางที
แต่ว่านี่ผมก็อยากให้ตัดออกไปตัวหนึ่งนะ มันยังแบบ
ประหยัดงบ
ครับ ถ้าบ่มั่นใจผมก็จะบ่ลงดอกเลขดับ
จ้า
ผมก็เช็คหลายเทื่อแล้ว
จ้า
มองหลายเทื่อ แนมอยู่คือกัน
จ้า
เลขดับ แนมอยู่
ขอบคุณเซียนดงบังหลายๆ เด้อจ้า ที่ให้แนวทางกับทางช่องน้องเบลเฮฮารัฐมณีมาหลายๆ งวดแล้วเนาะ
ครับ มันเลขวิ่งก็บ่เคยหลุดจักเทื่อเนาะ ตั้งแต่ลงมาน่ะ
ยังเลยค่ะ เข้าทุกงวด
ครับ เข้าทุกงวดอยู่
จ้า
ครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ